ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำเดชะหน่อยเมื่อนี้มาเบิ่งสูตรหวยไทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นสูตรหวยคำนวณ ซึ่งเอามาให้พี่น้องเบิ่งเป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสูตรหวยงวดแรกเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เมื่อนี้หมอลำเดชะหน่อยหาหลักสิบหลักหน่วยมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวหมอลำเดชะหน่อยพามาเบิ่งสูตร อันนี้เป็นสูตรหลักสิบเด้อท่านผู้ชมเด้อ ผมคิดย้อนหลังเบิ่ง แม่นว่าแม่นจับว่างแต่ว่ามือสิเอางวดวันที่16นี่มันจะคือบ่ล่ะท่านผู้ชม นี่สูตรที่1สูตรที่2แต่ละสูตร อยู่หลักสิบเบิดกุตูพี่น้องแม่นว่าแม่นจับว่างพี่น้อง อันนี้สูตรที่3เด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้สูตรที่3อันนี้เป็นสูตรหลักสิบ สำหรับสูตรหลักหน่วยก็มี3สูตรด้วยกันครับท่านผู้ชม อันเป็นหลักหน่วยบนเด้อท่านผู้ชมเด้อหลักหน่วยบน7 8 9 0 1 2 3 4แต่ละสูตร ผมเอามาเฉลี่ยใส่กัน1 2 3 4 5 6 7 8สูตรนี้9 0 1 2 3 4 5 6เริ่มจาก1 2 3 4 5 6ผมเริ่มเอาจากจุดนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่า1มันมาชนกับสูตรนี้ ผมก็เลยจับเอา1 2 3 4 5 6เอาไว้เป็นหลักหน่วย ที่นี่ สูตรที่3มันเริ่มจาก1 2 3 4ผมก็ต้องจับเอา1 2 3 4ไว้เป็นหลักหน่วย สำหรับหลักสิบ สำหรับหลักสิบ0 1 2 3 4 5 6 7ฝั่งทางนี้มันมี เริ่มจาก4 5 6 7 8มันมี8ติดมาพี่น้องติดมาจาก4 5 6 7ผมก็เลยยึดเอา4 5 6 7ผมยึดเอานี้ตัวนี้ไว้ แล้วก็สูตรที่3สูตรที่3นี่ เริ่มจาก4กับ5ท่านผู้ชมเริ่มจาก4กับ5มันบ่มี6มี7แต่ก็ไว้ใจบ่ได้พี่น้องเพราะว่า ของบ่มีหากผม ก็เลยยึดเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะผมยึดเอาไว้ เป็นหยังผมจึงยึด5 6 7ไว้พี่น้องนี่ครับท่านผู้ชม แต่ละงวด ไล่เลี่ยงลงมา มี5 6 7ผมยึดเอาไว้ก่อน ตรงนี้ หลักหมื่นพี่น้อง บวก4ไล่ลงมา2 3 4ผมยึดเอา2 3 4ไว้ ฟังทางนี้2 3 4มันติด2 3 4กับท่านผู้ชม ฟังทางนี้8 9 0เอา บาดนี้ให้ผู้ชมมาชมกันหมอลำเดชาน้อยจับออกมา ผมจับเอาไว้ยังสีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ผมจับหลักหน่วยไว้2 3 4ตามที่จริงมันมี1 2 3 4แต่ว่า1นี่หมอลำเดชาน้อยตัดถิ่ม1หมอลำเดชาน้อยตัดถิ่ม4ผมเอาไว้พิจารณา แต่แฟนคลับ FC ถ้าสิตัดถิ่มก็ตัดได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับฟังทางนี้มันเริ่มจาก4ครับท่านผู้ชม มันเริ่มจาก4ถ้าเป็นเลขเป๋า44ทันทีครับท่านผู้ชมคันเป๋าถ้า3ตัวนี่บ่มา5 6 7ถ้าไม่มาบน มันจะเป็นเป๋าทันทีเลยเป็นเลขเบิ่นทันทีเนาะพี่น้องเนาะบุ้ยเพิ่นเว้า นี่ครับท่านผู้ชมหมอลำเดชะน้อยจับ ออกมาจังสี่บาท8มาจากไสท่านผู้ชม8มาจากตรงนี้หลักร้อย ถ้าหากว่า9กับ8บ่9กับ0บ่มาหลักร้อย มีตัวเดียวครับท่านผู้ชม844เลย มีตัวเดียว ถ้า9กับ0บ่มาหลักร้อย844ตัวเดียว สำหรับ คัดเลขล่างออกมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งผมคัดเอาจังสี่เด้อพี่น้องเด้อ เลขล่างผมมีอยู่4ตัว5 6 7 2ผมก็เลยคัดเอาจังสีมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ผมคัดเอาซ้ำนี่ครับท่านผู้ชม ผมคัดเอาซ้ำนี่ อันนี้เอาไว้ให้ท่านผู้ชมแฟนคลับ FC พิจารณญาณในการรับชมก่อนจะนำไปใส่ เพราะว่าสูตรหวยคำนวณหมอลำเดชะน้อยเอามาลงช่อง YouTube เฮ็ดขึ้นมาเพื่อลงช่อง YouTube เท่านั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ความแม่นบ่คงที่ความแม่นบ่คงทน เลขหมอลำเดชะน้อยมีเข้ามีหลุดมีหลุดมีออกท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วให้พิจารณญาณก่อนจะนำไปใส่ ขอให้สุขสมหวังครับพี่น้องครับโชคหมานวันที่16นี้ขอให้เฮงๆปังๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ จังใดก็ขอให้มีโชคมีลาภกันเนาะพี่น้องเนาะ เลข 7มันมาดูหลายพี่น้องช่วงนี้ รู้สึกว่า7มาตลอดเลยคันมี7ผมย้านมันเบิ้ลนะผมย้านเลขเบิ้ลมายามพี่น้อง <laughs> ผมย้านเลขเบิ้ลมายาม ทำพี่น้องเนาะสุขสมหวังครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หมอลำเดชะน้อยพอได้มีกำลังใจสร้างคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ